พีคไม่ไหวสรยุทธเก้าอี้ไหลกลางรายการ เกือบก้นคะมำ ทำน้องไบรท์ขำ คุมตัวเองไม่อยู่ค่ะ สรยุทธระบายความเกร็งหลังเปลี่ยนสตูใหม่จำลองฉากเก้าอี้ไหล เกือบหลุดแฟนกลางรายการสด ทำเอาน้องไบรท์นั้นฮาหนักค่ะ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมจากแฟนข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้สำหรับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้เปลี่ยนสตูดิโอใหม่ให้สวยงามทันสมัยมากกว่าเดิมค่ะ แต่เบื้องหลังการทำงานของผู้ประกาศนั้นยิ่งกลับท้าทายกับบางเรื่องที่ต้องรับมือมันไม่ง่ายจริงๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องในวันนี้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 66 ช่วงหนึ่งในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ สรยุทธเล่าถึงการทำงานในห้องทรงใหม่ตนนั้นต้องระวังเรื่องการไหลจากเก้าอี้เป็นประจำ ทางด้านล่างที่คนมองไม่เห็นนั้น สรยุทธต้องคอยเกรงขาเพื่อไม่ให้เก้าอี้ขยับ พร้อมลุกทำท่าให้ดูในขณะที่น้องไบรท์นั้นเผยว่า วันแรกของการเปลี่ยนสตูดิโอใหม่นั้นประสบปัญหาเก้าอี้ไหลเช่นกันค่ะ แต่ในตอนนี้มีวิธีคือเอาเก้าอี้นั่งซักผ้าพลาสติกเอามายันเลยเหมือนร้านตัดผมค่ะ ในส่วนสาเหตุที่เก้าอี้ไหลนั้นเนื่องจากเก้าอี้มันต่ำไป ส่วนโต๊ะอ่านข่าวมันสูง นายสรยุทธบอกว่าในตอนแรกว่าจะนั่งแบบนี้แล้ว เลยต้องหาเบาะมาหนุน ถ้าไม่ได้คุย ดูนอกจอคุณก็ไม่ได้เห็นเลยนะ เราสร้างภาพในจอ นี่เป็นการเปิดเผยเบื้องหลังกันเลยล่ะค่ะ